สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาทดลองนะครับ วิธีล้างผิวพระนะครับ ผมให้มันเหมือนใหม่นะครับ ผม นี่นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็จะเอาเหรียญ หลวงพ่อทวีนะครับ ผมวัดมะเกลือนะครับ หรือว่าวัดมงคลธารามนะครับ บางขุนเทียนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนี้นะครับ เป็นผิวหิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะมาทำการแช่นะครับ แช่น้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมโคล่านะครับ นี่นะครับ น้ำอัดลมโคล่านะฮะ นี่นะครับขวดนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นน้ำอัดลมโคล่าทั่วไปอะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ นี่นะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับพระองค์นี้ผมก็ยังไม่เคยทำคลิปลงไปนะฮะ นี่เรามาส่องกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่จะล้างผิวพระนะฮะ ส่องกันก่อนนะครับ โอ้โห ดูคราบดิครับ นี่คือผิวหิ่งๆเลยนะฮะ นี่นะครับ หลวงพ่อทวี นี่นะครับ เป็นพระปีลึกนะครับ ปี 2525 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระพื้นที่นะครับ ของแถวจอมทองนะครับ ฝั่งธนนะครับ นี่นะฮะ บางขุนเทียนนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ผมก็จะวางเหรียญลงไปในที่รองแก้วนะครับ นี่เป็นที่รองแก้วนะฮะ เป็นที่รองแก้วแบบแก้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการทดลองนะครับ ล้างผิวพระครั้งแรกของผมนะฮะ ผมก็ไม่เคย ทำเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไปดูวิธีมานะฮะค่ะ หลายคนนะครับ ก็เอาไอเนี้ยแช่นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับ เรามาเทกันเลยดีกว่าฮะ ไม่มีการเสียเวลานะครับ นี่นะ เทลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เทลงไปนะฮะ นี่นะครับ ให้ชุ่มแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ปฏิกิริยานะครับ แก๊สนะครับ จากน้ำอัดลมนะครับ ก็ไปทำปฏิกิริยากับ ผิวเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นฟองแบบนั้นเลยนะ ผุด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 ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคราบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ หลุดขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งไว้แบบนี้สัก กี่ชั่วโมงดีฮะ สัก3ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวหลัง3ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ พระ ของวัดมะเกลือนะครับ โอเคครับ ครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ3ชั่วโมงนะครับ ก็ เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ แต่ที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ฟองอากาศก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผ่านมา3ชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาผมขอเอาขึ้นมาก่อนเลยนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะลดลงไปนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมเทจมหูเหรียญเลยนะครับ นี่นะหูโผล่นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสะท้อนกับไฟเนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเป็นพวกแบบคล้ายๆคราบน้ำมันนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับของเหรียญนะฮะ ความสกปรกนะครับ โอเคครับ ขอเขี่ยขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอ้โห โอ้ยก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ ปัดนิดนึงนะฮะ นี่เลย เห็นไหมครับ นี่ฮะ ไม่ชัดนะฮะ โฟกัสหน่อยนี่เห็นไหมครับ โอ้ยผิวก็จะดูเหมือนใหม่เลยนะครับ เป็นผิวใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยก็แสดงว่า สูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ ผมขอ เช็ดน้ำนิดนึงนะฮะ เช็ดน้ำให้มองชัดๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ย เหมือนใหม่เลยนะฮะ เนี่ยดูดิฮะ ผมขอเนี่ยซับน้ำนะฮะไม่ต้องไปเช็ดมากมายนะครับ แค่ซับน้ำนะฮะ เห็นไหมครับ นี่โอ้ย อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ยใหม่จริงๆนะครับ โอ้แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ น้ำอัดลมโคล่านะฮะ นี่นะครับ น้ำอัดลมโคล่านะครับ เนี่ยผิวกลับมาดูใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับ คราบสกปรกนี่หายไปเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห โอเคครับ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ทำการทดลองล้างผิวพระด้วยน้ำอัดลมโคล่านะครับ ผมบอกชื่อยี่ห้อไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าทุกยี่ห้อนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้เป็นน้ำอัดลมโคล่านะฮะ ส่วนคลิปต่อไปนั้นผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีการ ล้างพระนะครับวิธีใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีใหม่ๆมา ให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่าจะมีวิธีไหนมั่งนะครับ แต่ที่ผมได้ยินมานะครับ ยาคูนะครับ ยาคูก็ เป็นหนึ่งในสูตรล้างพระเหมือนกันนะครับ ไม่แน่นะครับ คลิปต่อไปผมอาจจะเอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ